สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้าวันนี้ที่ฟาร์มนะจ้าได้มาฟาร์มมีโอกาส มาฟาร์มข้างล่างตรงนี้ที่เขาปลูกข้าวสาลีหรือว่า wheat เนาะพี่น้องแต่ก็เลยจะถ่ายให้ดูวันนี้ค่อนข้างที่จะลมหน่อยนะคะพี่น้องคะให้เป็นไรเนาะมีโอกาสมาวันไหนก็ถ่ายให้ดูวันนั้นล่ะ wheat ก็คือข้าวสาลีนะพี่น้อง ข้าวสาลีตอนนั้นทรายถ่ายเป็นข้าวบาเล่ให้ดูเนาะอันนี้คือข้าวสาลีนะคะข้าวสาลีจะแตกต่างกับข้าวบาเล่เดี๋ยวทรายจะมาทางนี้จะต้นใหญ่กว่าคือ ข้าวสาลีนี้จะไม่มีเป็นขนขนขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะอันที่เป็นขนขนขึ้นมานั่นจะเป็นข้าวบาเล่ข้าวสาลีจะเป็นแบบนี้จ้ะ จะเป็นแบบนี้ต้นมันก็เหมือนกันนั่นแหละจ้ะกับข้าวบาเล่แล้วก็ ข้าวบ้านเราเนาะแต่ว่าปล้องเขาจะเล็กกว่า ปล้องเขาจะเล็กกว่าข้าวบ้านเราค่ะอันนี้คือข้าวสาลีจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นข้าวบาเล่จะเป็นขนขนเยอะๆนะอันนี้ข้าวสาลีจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะซ่าจะพาไปดู เขาปลูกไว้เพื่อทำแป้งเนาะจ้ะเนาะทำแป้งทำขนมปังทำได้หลายอย่างค่ะ เราจะเดินไปตามทางแทรกเตอร์ตรงนี้เนาะค่ะเวลาแทรกเตอร์เข้าทำงาน ปัญหาของ ชาวนาที่นี่คือ มันควบคุมไม่ได้เลยคือหญ้าพวกนี้ค่ะเขาเรียกว่า black grass black ที่แปลว่าสีดำนะพี่น้องนี่ มันอันนั้นเร็วเร็วไปเร็วมากเลยนี่ปัญหาของเพิ่นเห็นไหมในฟาร์มนี้ก็เยอะมากเลย มีแต่หญ้าพี่น้องมีแต่หญ้า เนาะใส่พาทุกคนดู เป็นแบบนี้เหรอจ้ะแต่ละที่ก็จะมีปัญหาแตกต่างกันเนาะ นี่พี่น้องคะ มึงเนี่ยต้องถอนออกจ้ะต้องถอนต้องถอนต้องถอนบางฟาร์มเขาจ้าง ถอนน่ะนะจ้ะจ้างคนถอนพี่น้องคะถึงจะออกได้คือมันแบบว่า อะไรนะเขาเรียกว่ายาฆ่าวัชพืชก็เอาไม่อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ฟาร์มที่อังกฤษเนาะค่ะใช้น้ำที่ไหนเพิ่นว่าเนาะถ้าเป็นฟาร์มข้าวแบบนี้ ก็จะไม่ได้ใช้น้ำจากที่ไหนค่ะรอน้ำจากฝนอย่างเดียวเนาะค่ะจากฟากฟ้าอย่างเดียวนะพี่น้องคะ รอน้ำจากฝนอย่างเดียวค่ะคือเขาไม่ค่อยใช้น้ำเยอะหรอกค่ะถ้าเป็นข้าว เนาะถ้าเป็นข้าว สาลีข้าวบาเล่พวกเป็นข้าวนี้จะไม่ใช้น้ำเยอะ จะใช้น้ำธรรมชาติแล้วแต่ฝนจะตกกันนะคะพี่น้องคะเห็นปะ แต่ว่าถ้าเป็น มันฝรั่งนะคะ พี่น้อง ถ้าเป็นมันฝรั่งจะต้องใช้น้ำเยอะหน่อย ต้องมีที่เหมือนเป็นบาดาลสูบแล้วก็ รดน้ำให้มันฝรั่งนะจ๊ะเนาะฟาร์มที่เราทำงานจะไม่ปลูกมันฝรั่งเพราะว่าดินไม่ดี ดินไม่เหมาะสมที่จะปลูกมันฝรั่งพี่น้อง เห็นบ่ นี่แหละสักหน่อยอีก2 อาทิตย์ โอ้ยนี่ต้องดึงออก อีก2 อาทิตย์ก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะนี่ อันนี้เป็นข้าว สาลีจ้ะอีก2 อาทิตย์ก็เกี่ยว ข้าวบาเล่ที่หว่านก่อนเกี่ยวไปแล้วจ้ะเหลือเฉพาะพวกที่หว่านรอบหลังเนาะ เขาจะได้เกี่ยวเป็นช่วงๆช่วงๆไปจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยชีวิตต่างแดนของทรายเนาะที่มีสามีเป็นชาวนา ก็ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรการทำนาที่นี่จ้ะ แบบนี้แหละจ้ะเนาะคนไหนที่เพิ่นไปอยู่ตรงไหน ที่แตกต่างก็ดูเอานะจ้ะจะมีความแตกต่างแต่ละที่แต่ละอาชีพ เหมือนบ้านเรานั่นแหละจ้ะเนาะมีทุกอาชีพ มีทุก อย่างอะจ้ะตาม ที่ต่างแดนเนาะที่ต่างแดนก็เหมือนบ้านเรามีทั้งคนดีคนไม่ดี มีทั้งคนรวย มีทั้งคนจน มีทั้งอาชีพ แบบบ้านเราเกษตร อาชีพ ครู อาชีพหมอพยาบาลมีทุกอย่าง แต่แค่ว่าที่อังกฤษเนาะค่ะ การเกษตรแบบนี้เขาจะไม่ ได้แบบว่า เหมือนกับหมู่บ้านหนึ่งจะทำการเกษตรทุกคนเลยไม่ใช่แบบนั้น หมู่บ้านเหมือนยกตัวอย่างหมู่บ้านย่าโจรเนาะ มีเกษตรอยู่สักประมาณ2 คนหรือ3 คนเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเกษตร ไม่ใช่เกษตรรายย่อยนะคะ เป็นแบบพื้นที่เป็นพันๆไร่เลย แล้วก็ทำด้วยกันอย่างนี้ค่ะเนาะคนนึงอาจจะเป็นเจ้านาย คนนึงอาจจะเป็นลูกจ้าง ส่วนใหญ่ จะใช้ เครื่องทุ่นแรงเหมือนที่ทรายถ่ายให้ดูแหละเนาะฟาร์มหนึ่งเป็นพันไร่2,000ไร่ก็จะทำงานกันอยู่แค่2 ถึง 3 คนแค่นั้นนั่นแหละจ้ะมีอะไรให้ทำทุกๆเขาเรียกว่าอะไรเหรอ ทุกๆระยะของว่าช่วงนี้ทำอะไรช่วงนี้ทำอะไรเหมือนที่ทรายถ่ายให้ดูใครติดตามบ่อยๆก็จะรู้เนาะนั่นแหละแล้วแต่ฟาร์มว่าแต่ละฟาร์มนี้จะปลูกอะไร แต่ละฟาร์มนี้จะมี livestock ไหมหมายถึงว่าทำพวก หมายถึงว่าดูแลสัตว์ พวกที่เป็น อะไรพวกนั้นไหมหรือว่าปลูกพืชอย่างเดียวอะไรก็ประมาณก็ว่าไปนะพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะทำรวมๆเหมือนนี้แบบนี้แหละจ้ะปลูกพืชแล้วก็มีสัตว์ด้วยนะสันพี่น้องเนาะนั่นแหละจ้ะวันนี้ก็ว่าด้วยข้าวว่าด้วยเรื่องของข้าว สาลีเนาะค่ะข้าวสาลี ข้าวสาลี หมุน360องศาให้มูเจ้าเบิงให้มูเจ้าเวียนหัว <laughs> บรรยากาศดีดีค่ะบรรยากาศดี เป็นทุ่งรวงทองนะช่วงนี้จะไม่ได้เป็นเขียวนะเพราะว่ามันใกล้จะได้เกี่ยวแล้วค่ะ พี่น้องพูด สุดยอดเลย เขาจะทำสลับกันแต่ก่อนตรงนี้จะเป็น ปลูกดอกน้ำมันที่เหลืองๆนะแม่จ้ะเนาะ ก็ปีนี้มาเป็นข้าวสาลีปลูกสลับกันไปจ้ะระหว่างข้าวสาลีข้าวบาเล่แล้วก็ดอกน้ำมันฟาร์มนี้นะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่อังกฤษก็มีหลายโอ้ เบิ่งเห็ด <laughs> โมเมนมันเห็ดกินดอก มีหลายพืชพันธุ์ที่ให้ปลูกเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะเนาะแต่หลักๆเลยถ้าเป็นข้าวจะเป็นข้าวสาลีข้าวบาเล่แล้วก็ดอกน้ำมันแล้วบางที่เขาจะปลูกหัว น้ำตาลเห็นไหมที่ทรายถ่ายให้ดูหัวน้ำตาลมันฝรั่ง พวกที่ฟาร์มที่อยู่แถวนู่นบางที่จะปลูกพวกกระหล่ำพวกอะไรเนาะจะมีหลายๆฟาร์มเหมือนกันปลูกข้าวโพดแต่ข้าวโพดนี้เป็น ส่วนใหญ่แถวนี้จะปลูกข้าวโพดเพื่อทำอาหารสัตว์จ้ะเพื่อส่งที่จะทำอาหารสัตว์พี่น้องนั่นแหละ ไปแล้วบัดนี้ <laughs> เนาะ แค่นี้แหละจ้าเด้อผู้ใดมีอย่างถามใส่ลืมไปหรือเปล่าคำถามก็มีแค่เรื่องน้ำเขาถามเนาะเรื่องน้ำ ว่าทางการเกษตรนี่ยังไงเนี่ยนะจ้าน้ำปุ๋ยก็เหมือนบ้านเราเนาะ แพงมากๆหว่านปุ๋ยแต่เขาก็จะใช้เป็นเครื่องหว่าน เหมือนที่ทรายถ่ายให้ดูแต่ก่อนๆเนาะ แล้วเวลาทำนี่ส่วนใหญ่ทำเองหมดเลยยกเว้นการสเปรย์เขาจะมีเครื่องแบบว่าตัวยาวๆสเปรย์คือการพ่นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเขาทำเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่ทำแต่ว่าจะเป็นแบบว่าฟาร์มนี้จะเป็นคนอื่นมาทำให้จะไม่ใช่ไมเคิลทำ เนาะพี่น้องเห็นแล้วเห็นบรรยากาศดีดีใส่ชอบมาถ้ามีโอกาสจ้ะนั่นแหละถ้าไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำอะไรคือ ก็จะมาวันนี้ก็พาลูกสาวกับเพื่อนเข้ามาวิ่งเล่นจ้ะนู่นน่ะตอนนี้เขาอยู่กับพ่อไม้จ้ะ ตอนนี้ไปนั่งแทรกเตอร์กับพ่อไม้เนาะ พ่อไม้เขาก็ทำอันนั้นวันนี้ เขาทำอะไรนะ ไม่ใช่ไถนะคะมันจะเป็นแบบว่า ง่ายกว่าไถอีกเป็นทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ เดี๋ยวสักหน่อยเขาก็จะ มาสเปรย์มาฆ่าวัชพืชอะไรอย่างนี้แล้วก็ถึงจะหว่าน ข้าวได้อีกอย่างสนะจ้ะเนาะอันนี้เป็นตรงที่ เขาเกี่ยวไปแล้วจ้ะตรงนี้เกี่ยวไปแล้ว เอาละพี่น้องคะไปแล้วไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะคะบ๊ายบาย